สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะพบกันเช่นเคยนะคะ กับหลงเสน่ห์เมืองแปดริ้วค่ะ และวันนี้แนนขออาสาสวมวิญญาณรักชาตินะคะ ด้วยการพาไปชมร่องรอยทางประวัติศาสตร์ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ไปชมกันเลยค่ะ ก่อนเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่2พระเจ้าตากสินมหาราชได้รวบรวมพลตีฝ่าวงล้อมของพม่าก่อนที่กรุงจะแตกเพื่อหวังกู้เอกราชคืน ในการยกทัพของพระเจ้าตากสินมหาราช มีเส้นทางเดินทัพผ่านไปตามเมืองต่างๆ และใช้เมืองจันทบุรีเป็นศูนย์กลางในการกู้เอกราช ในการเดินทัพมายังจังหวัดฉะเชิงเทรานั้นทำให้มีร่องรอยทางประวัติศาสตร์มากมายค่ะ เริ่มจากบริเวณปากน้ำโจ้โล ซึ่งเป็นจุดที่ได้ทำการสู้รบกับพม่า และได้รับชัยชนะจึงมีอนุสรณ์แห่งชัยชนะนั่นก็คืออนุสรณ์สถานพระสถูปเจดีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช บริเวณปากน้ำโจ้โลอำเภอบางคล้า ในการเดินทางครั้งนี้ได้ใช้สถานที่พักทัพ2แห่งด้วยกันนะคะ คือวัดโพบางคล้า ซึ่งสร้างในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เพื่อเป็นอนุสรณ์ที่เคยใช้บริเวณนี้เป็นที่พักทัพปัจจุบันมีวิหารเก่าเหลืออยู่หลังหนึ่งรูปทรงจตุรมุขภายในมีพระพุทธรูปปางไสยญาติและในบริเวณวัดยังมีค้างคาวแม่ไก่จำนวนมากเกาะอยู่ตามต้นไม้ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าอัศจรรย์ค่ะ สถานที่พักทัพอีกแห่งหนึ่งก็คือ วัดเขาดิน ซึ่งมีอนุสรณ์สถานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชตั้งอยู่ในบริเวณวัดเขาดินอำเภอบางปะกง สถานที่ต่างๆ เหล่านี้ล้วนแล้วแต่สร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่ทรงกอบกู้เอกราชของชาติไทยให้กลับคืนดำรงอิสรภาพมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ และวันนี้ก็หมดเวลาของหลงเสน่ห์เมืองแปดริ้วแล้วนะคะ ส่วนสัปดาห์หน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมกลับมาพบกันนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ